โอ้ ในที่สุด สวัสดีครับ กลับมากับเกม Skill Legends Royale นะฮะ ครับผม Gwilson หรือว่าน้องกันนั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้ ไม่ได้พาผมเวลสามสิบแล้วนะ แล้วก็ได้เป็นนี่ skin อย่างสวย ของ Royale Knight หรืออัศวินเต่าของเรานั่นเอง น่าจะเป็นเต่ากาลาปากอสนะฮะ อันนี้ผมก็จะมาเล่น Royale Knight สาย เอ่อ น่าจะดีที่สุดก็น่าจะสายเลือด เอ้ย สายโล่กับวูนนะ แต่ว่าทีนี้เราหยิบ อันนี้มา เราหยิบ ซาตานแพ็กมาเราก็ต้องรีบใช้เงินนะ อะไรเพิ่มได้เราเพิ่ม ทันไหมเนี่ย โอเค จัดไป ได้มา โอ้ ได้ของเยอะอยู่ คือ skin มันค่อนข้างแบบดู โอ พี อ่ะ ดูแบบสวยงามอะ แล้ววันนี้มี <laughs> ซาตานสองคน <laughs> โอ้โห แล้วมี เอ่อ ไอ้นี่ด้วยนะ สาย one shot แต่สาย one shot มันแพ้สายโล่อะเดนหนู อันนี้เราก็เอามาเลย ไม่น่ามีใครเล่นสายโล่กับเรา เรา หยิบโล่มา อืม บูน เอ้ย ไม่ใช่บูน มีสายเหล็กเอาอันนี้มา อันนี้ก็ จะทำให้เขาได้รับเหล็กน้อยลงนะ คือเราต้องซื้ออะไรที่มันเป็นประโยชน์อย่างพวก สายเบสต่างๆ เอช พี Boost ไออย่าง Persistent Wound Persistent Venom ไอพวก Dodge Boost แล้วก็ไออะไรพวกนี้มันดี สำหรับต้นเกมมากเลยนะ อืม แต่สายที่น่ากลัวเกมนี้คือสไปซ์ เพราะว่าสไปซ์มัน ถ้ามันมีเยอะๆแล้วเนี่ย อย่าง สายพิษเนี่ยมันแปะ stack เยอะมากนะ ทุกๆสองวิมันแปะ ใส่เราเยอะมาก อย่างเช่นอีโนไอหนูคนเนี้ย แล้ว ulti เขาเป็นแบบ heal สไปซ์ที่เลือดน้อยที่สุด แล้วก็ ทุกๆสี่วิเขาจะมีสไปซ์มาช่วยเขาอะมันทำให้ เขาแปะ stack เราได้เยอะมากๆเลยนะ เราต้องแบบ ไม่เขาก็เราที่จะต้องตาย <laughs> แต่ตอนนี้เราก็ยังสู้คนอื่นได้อยู่ อืมโอ้ดูดิ ดูเอฟเฟกต์มันดิ มันสวยมากนะทุกคน อ๋อจริง ก็คือ Battle Pass หลังๆมาเนี้ยทำ skin ดีมากเลยนะ โอ้แล้วรู้สึกว่าดวงจะมาหาเราแบบค่อนข้างที่จะดีนะ คือการ์ด การ์ดไอ้นี่เราเยอะมาก การ์ด rare เราเยอะมาก ถ้าเทียบกับอีโนคนนี้ เพราะเป็น StatTrak เหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องแข่งขันกันนิดนึง อย่างกับ Astral Mate ก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร ของเราเยอะกว่า แล้วเล่นสายวูนโอเค ถูกต้องตามตำรา วันนี้เล่นสายหลบทำไมก่อน โอ้ อันนี้มาเลย อันนี้นะฮะ Bat Bounty Hunter Spear ก็จะบวก damage ให้เราหนึ่ง แล้วก็ จะได้สิบ สิบทองทุกๆ damage ของเราที่ทำไปนะจ๊ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวตาหน้าเอา P Battle Shield มาดีกว่า ก็คือสมมติว่าเราทำ damage เนี่ยตอนอย่างตอนนี้เราทำ damage หกใช่ไหม ถ้าเราชนะเราก็ได้หกสิบ ได้เงินหกสิบ อยู่ที่ว่าเราจะเจอกับอีหนูคนนี้ตอนไหนแค่นั้นแหละ น่ากลัว กลัวคนเดียวเขาก็กลัวเราเหมือนกัน เพราะว่าทีเดียวก็แตกเหมือนกัน เอาละตัดสิน เอาจริงผมว่าผมเป็นแต้มต่อมากกว่า ไม่ ไม่ละ ชิบหายแล้ว สวยละ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว skin <laughs> อะไรวะ โอ้โห แต้มลดเท่าไหร่เนี่ย ลดไปสี่สิบ โอ้โห แรงลดเลยผม ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ เกมนี้จบแบบ <laughs>